ผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยค่ะตอนเริ่มต้นเป็นเนี่ยมันมีตั้งสี่ระยะถูกไหมอาจจะเริ่มมีอาการหนักๆมากๆก็ตอนระยะสามปลายๆแล้วจะเข้าระยะสี่ถึงเพิ่งจะมีอาการก็มีนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยตอนที่เขาอยู่ระยะหนึ่งระยะสองระยะสามต้นๆเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้จนเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะจนอาการแสดงไปแสดงเอาตอนอายุมากแบบนี้ค่ะนี่เองนะคะก็มีเคสผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวเคสหนึ่งนะคะจากไทเปเนาะประเทศไต้หวันนะคะคุณพ่อท่านนี้เนี่ยปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยท่านก็อายุเก้าสิบปีละท่านเป็นคนที่แข็งแรงทำงานจนอายุเจ็ดสิบอะถึงจะแบบเออวางมือเกษียณก็ได้แต่ทีนี้เมื่อปีที่แล้วนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะประมาณปลายเมษายนค่ะคุณพ่อเริ่มมีอาการเท้าบวมแบบนี้แล้วนะคะเอารูปมาให้ดูนะคะจะได้สังเกตกันว่าเท้าบวมหน้าตายังไงนะคะแล้วก็ต้องลองกดด้วยนะว่าจิ้มไปแล้วเนี่ยเขาเด้งกลับคืนมาไหมหรือจิ้มแล้วบุ๋มถ้าจิ้มไปแล้วบุ๋มเนี่ยนานเลยนะใช้เวลากว่าจะเด้งกลับมาเนี่ยอันนี้ยิ่งต้องรีบระมัดระวังใหญ่เลยนะคะอ่ะพอคุณพ่อเริ่มเท้าบวมแบบนี้ค่ะลูกสาวเนาะก็เข้าไปหาหมอกันไหมอย่างนี้นะคะแต่ว่าพ่อก็รู้สึกว่ายังไม่อยากไปเพราะว่าอีกไม่นานนะอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะต้องถึงวันนัดเช็คสุขภาพอยู่แล้วคุณพ่อก็ไม่ไปแต่มันไม่ทันค่ะพอวันที่สามพฤษภาคมอะช่วงเวลาไม่นานเลยนะจากปลายเมษานะคะคุณพ่อก็อยู่ดีๆก็หมดสติไปเลยท่ามกลางความตกใจของครอบครัวลูกสาวก็รีบเรียกรถพยาบาลเลยค่ะส่งห้องฉุกเฉินทันทีอันนี้เป็นอีกข้อนึงนะคะเป็นอุทาหรณ์ว่าเราต้องเตรียมเบอร์ไว้เสมอนะเตรียมเบอร์ที่จะเรียกรถพยาบาลโดยด่วนเสมอเพราะว่าเวลาเกิดเหตุแบบนี้ค่ะมันจะอยู่ในความตกใจอะแล้วมันจะคิดอะไรไม่ออกจากการวินิจฉัยค่ะคุณหมอพบว่าคุณพ่อนะคะก็มีภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะและไตของท่านค่ะก็เริ่มทำงานได้ไม่ดีแล้วโดยที่ช่วงประมาณสัปดาห์แรกเนี่ยที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยลูกนะคะต้องจดบันทึกหมดเลยว่าพ่อกินอะไรบ้างซึ่งคุณพ่อก็ไม่ได้อยากอาหารเท่าไหร่เลยค่ะกินไม่ค่อยลงกินไม่ได้แล้วก็ต้องบันทึกการขับถ่ายถ่ายหนักนะคะถ่ายปัสสาวะก็ต้องบันทึกจดไว้ทั้งหมดเลยค่ะทีนี้คุณพ่อก็เริ่มที่จะแบบโทรมลงเรื่อยๆนะคะอาการเริ่มไม่ค่อยดีพอเข้าสัปดาห์ที่สองเนี่ยเนาะคุณพ่อก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู แบบนี้แล้วค่ะอาการก็แย่ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆยิ่งพอเข้าสัปดาห์ที่สามเนี่ยคุณพ่อเริ่มปัสสาวะเองไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องเข้ากระบวนการฟอกไตฉุกเฉินแล้วคุณพ่ออายุเยอะแล้วอ่ะเก้าสิบใช่ไหมคะทุกคนพอทราบเนาะว่าการฟอกไตในผู้ป่วยที่อายุเยอะเนี่ยค่ะค่อนข้างอันตรายค่อนข้างเสี่ยงได้อาจจะช็อกได้อาจจะอะไรได้แล้วกับเคสเนี้ยค่ะคุณพ่อมีภาวะหัวใจล้มเหลวอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายแต่คือก็ต้องตัดสินใจเพราะว่าจะไม่ทำก็ไม่ได้นะคะคือทุกนาทีตอนนั้นคือชีวิตทั้งหมดเลยลูกสาวก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วค่ะคือมันเหมือนกับว่าโอกาสที่พ่อเขาจะหายเนี่ยมันเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงอ่ะเขาก็เลยเริ่มหาเลยนะคะว่ามันจะมีอะไรไหมอ่ะที่จะช่วยคุณพ่อได้บ้างคือการรักษาทางการแพทย์ก็ทำไปอยู่โรงพยาบาลก็ต้องอยู่ไปรักษาก็ต้องรักษาไปแต่มันจะมีอะไรบ้างไหมที่จะช่วยพ่อได้บ้างลูกสาวก็มาเจอ HRT นะคะกับเจออูมินะคะตัดสินใจค่ะให้คุณพ่อทาน HRT และอูมิเนี่ยวันละหนึ่งซองตอนเช้าอยู่โรงพยาบาลทุกคนอ่ะตอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ก็จะต้องใส่อุปกรณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะพอออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู คุณพ่อต้องใส่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ที่มันช่วยหายใจสองขาที่เสียบไปในรูจมูกเนี่ยตลอดนะคะแล้วทีนี้ ลูกสาวก็ตัดสินใจให้คุณพ่อทานสองตัวนี้นะคะเป็นตัว HRT นะคะแล้วก็ตัวอูมิเนาะต้องแอบพยาบาลทานค่ะแอบทุกวันเลยให้คุณพ่อทานทุกวันนะคะดีอย่างหนึ่งที่ว่าคนป่วยอ่ะทานง่ายเนี่ยแค่ฉีกแค่ฉีกหัวซองอะค่ะแล้วก็บีบเข้าปากพ่อเลยให้พ่อดูดดูดดูดเนี่ยได้เลยนะคะแล้วมันก็จะซึมตั้งแต่ในปากเลยแบบนี้ค่ะคนป่วยก็ทานง่ายหรือว่าคนสูงอายุเนาะกลืนก็ยากแล้วนะคะก็ถ้าทานแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยก็เลยอือหือคุณพ่อก็ทานทุกวันเชื่อไหมคะว่าสัปดาห์ที่สี่ค่ะปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นนะคะอาการของคุณพ่อก็เริ่มดีขึ้นค่ะสามารถที่จะลุกจากเตียงได้อาจากที่ต้องนอนแล้วเอาออกซิเจนให้อยู่แบบนี้ตลอดลุกมานั่งก็ยากนะคะสัปดาห์ที่สี่นะคะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคุณพ่อเริ่มลุกจากเตียงได้อ่ะรูปนี้นะอ่ะคุณพ่อสามารถที่จะลุกมาแล้วก็นั่งรถเข็นให้ลูกเนี่ยพาไปเดินเล่นรอบๆวอร์ดได้แล้วอะค่ะเริ่มกินข้าวได้ด้วยที่สำคัญจากก่อนหน้านี้คือแทบไม่อยากจะกินอะไรเลยกินอะไรไม่ลงนะคะคุณพ่อก็เริ่มกลับมากินข้าวได้คนที่กลับมากินข้าวได้เนี่ยแสดงว่าอาการดีขึ้นไหมพวกเราเคยป่วยเนาะเวลาป่วยแล้วมันไม่อยากกินอะไรแต่พอเริ่มแข็งแรงขึ้นมานิดนึงมันจะเออกินได้ละกินลงแล้วนะคะก็สัปดาห์ที่สี่ค่ะลุกมาอย่างนี้ได้แล้วนะคะลุกมาอย่างนี้มานั่งรถเข็นให้ลูกพาเดินเล่นให้มันแบบสดชื่นขึ้นได้นั่งได้ทานข้าวได้แบบนี้นะคะแล้วลูกสาวก็ยังคงเอาอูมิแล้วก็ HRT เนี่ยให้ทานตลอดต่อเนื่องทุกวันตรงนี้นะคะจะทุกคนจะเห็นว่าการตัดสินใจสำคัญมากเลยเป็นนาทีชีวิตเลยนะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่สามมาเนอะที่พ่ออาการทรุดหนักมากต้องฟอกไตตอนนั้นลูกสาวรีบหาอะไรทันทีที่ต้องให้พ่อทานและตัดสินใจว่าต้องทานแล้วนะคะอาทานมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องพอสัปดาห์ที่สี่พ่อลุกขึ้นมานั่งได้แบบนี้นะคะการตัดสินใจสำคัญมากถ้าวันนั้นลูกไม่ตัดสินใจให้คุณพ่อทาน ภาพแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นภาพที่พ่อลุกขึ้นมานั่งได้แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาการอย่างที่เล่ามาเนาะการก็ทรุดลงทรุดลงแบบนี้ในที่สุดเนี่ยครอบครัวก็ได้รับข่าวดีนะคะคุณพ่อค่ะสามารถที่จะออกจากโรงพยาบาลได้หลังจากที่ท่านต้องรักษาตัวนะคะในโรงพยาบาลน่ะนานเกือบสองเดือนเลยค่ะก็กลับไปอยู่บ้านกลับไปอยู่บ้านนะคะคุณพ่อก็ยังคงทานเจ้าตัว HRT และอูมินะคะอย่างต่อเนื่องค่ะเอ่อตอนนี้ก็คือเท่ากับว่าทานมาได้เดือนเดือนกว่าแล้วนะคะและแล้วค่ะนี่เหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วนะคะและแล้วค่ะทุกคนเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมค่ะพนักงานคือคุณพ่อกลับไปอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ฟอกไตที่โรงพยาบาลแต่ว่าจะต้องฟอกที่ศูนย์ฟอกไตใกล้บ้านนะคะวันที่แปดกรกฎาคมพยาบาลที่ศูนย์ฟอกไตค่ะแจ้งอาการมาว่าคุณพ่ออาการดีขึ้นมากนะคะสามารถที่จะลดการฟอกไตได้จากสัปดาห์ละสามครั้งค่ะเหลือแค่สองครั้งต่อสัปดาห์นะคะและตอนนี้ค่ะนี้ลูกสาวแอบถ่ายไว้นะคะเป็นช่วงที่คุณพ่อต้องฟอกไตที่โรงพยาบาลครั้งแรกอ่าหลังจากที่คุณพ่อนะคะอาการก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ฟอกไตเหลือแค่สองครั้งต่อสัปดาห์ตอนนี้อ่ะทุกคนคุณพ่อสามารถที่จะเดินเองได้รูปรูปรูปที่นี้กำลังจิ้มให้ดูอยู่นี่คือรูปปัจจุบันนี้นะคะที่คุณพ่อเดินเองไปไหนมาไหนได้สดชื่นคุณพ่อนะคะก็สามารถที่จะปั่นจักรยานออกกำลังกายเองได้แล้วด้วยก็เป็นอะไรที่ลูกสาวเขาบอกค่ะว่าเขาไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่า ไอเจลสองซองเนี่ยนะคะ มันจะช่วยชีวิตพ่อเขาได้มากขนาดนี้ มันจะช่วยชีวิตคนเราได้มากขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ HRT และอูมิค่ะ ที่เข้ามาช่วยผู้ป่วยหัวใจขั้นโคม่านะคะ ขั้นล้มเหลวจนกระทั่งไตวายฉุกเฉิน ไตวายที่ต้องฟอกฉุกเฉินเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าสารอาหารดีๆแบบนี้ค่ะ ที่เข้ามาช่วยฟื้นฟูร่างกายหัวใจได้ทันเวลานะคะ ซื้อที่ไหน ซื้อที่นี้ได้โดยตรงเลยค่ะ สามารถที่จะทักเข้ามาส่วนตัวนะคะ inbox เข้ามาทักแชทอะค่ะเข้ามาได้เลย นี้จะได้ให้คำแนะนำด้วย ให้การดูแลเฉพาะบุคคลนะเพราะว่านอกจากอาหารเสริมที่ใช้แล้วเนี่ยอาหารหลักต้องถูกต้องด้วย เดี๋ยวนี้จะให้คำแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องคุณนิใจสั่นทำยังไงดีมีคำตอบสามารถพบกับนี้ได้เป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงตรงอันนี้ค่ะ อดีตผู้บริหารงานพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพเชี่ยวชาญ การใช้ธรรมชาติบำบัดสำหรับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะนี้ศึกษาเพิ่มเติมมาทางด้านศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนค่ะ และผู้เชี่ยวชาญการใช้สารเสริมอาหาร